พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ยแต่เช้าเลยเนี่ยสุพรรษา พี่ฟิล์มเป็นอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย พี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์ม เนี่ยกูน่ะ อ่าพี่ฟิล์มไปไหนแล้วอ่ะ ฮะสุพรรษาลูกฮะพี่ฟิล์มไปไหนแล้ว ตามหาพี่ฟิล์มของเขานะครับ สุพรรษาไม่สนใจพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มวิ่งวิ่งหนีเลย สุพรรษาไม่รักพี่ฟิล์มแล้วเหรอ เสียงใครเป็นไรนั่นน่ะ เสียงใครเป็นไร อ๋ออ๋อใครเป็นไร ใครเป็นไรอยู่ตรงไหน เออ อ๋อพี่ฟิล์มเป็นไร โอ้ยเจ็บแรงเจ็บแรง ใครเป็นไร พี่ฟิล์มเป็นไรนั่นน่ะ พี่ฟิล์มเป็นไรแล้ว เจ็บอยู่ตรงไหนนี่ เอ้ยทั้งเจ็บทั้งปวดแล้วเอ้า เอ้าเจ็บทั้งปวดแล้วเอ้า หนูไม่สนใจพี่เขาไง พี่ฟิล์มก็งอนนะครับงอนสุพรรษาสุพรรษาไม่สนใจพี่ฟิล์มแล้ว พี่ฟิล์มงอนสุพรรษาบ้างนะครับ สุพรรษาทำท่าเหมือนไม่สนใจพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มงอนแล้วเออ งอนแล้วตัวเองทำไง พี่ฟิล์มงอนแล้ว เออหายพี่ฟิล์มแล้ว พี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน เออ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 พี่ฟิล์มอยู่ไหนเอ้าเอ้า พี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหน อ้าวอ้าวอ้าว เป็นไงล่ะ พี่ฟิล์มงอนสุพรรณษาบ้างนะครับสุพรรณษาไม่เล่นด้วย <laughs> หนูไม่อยากเล่นกับพี่ฟิล์มแล้วเหรอ ฮะ สงสัยจะไม่อยากเล่นกับพี่ฟิล์มแล้วนะครับ พี่ฟิล์มวิ่งไปหนีแล้วนั่นเออ เอาไงเอาไง เออเออเออ ไปแล้วนั่นเออเออ เออเออเออ เออเออ เออพี่ฟิล์มเป็นไร พี่ฟิล์มปวดเจ็บไหมพี่ฟิล์มเจ็บไหม พี่ฟิล์มเจ็บสิ เออฟิล์มเจ็บสิ เออ เออ เอาเจ็บแรงเจ็บแรง เจ็บแรงโอ้ยเจ็บแรง เจ็บแรงเจ็บแรง เจ็บแรงแล้วพี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้ว เจ็บแรงแล้วพี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้ว พี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้วโอ้ย พี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้ว เป็นไงล่ะ พี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้วโอ้ พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ยแต่เช้าเลยเนี่ยสุพรรณษา พี่ฟิล์มเป็นอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย พี่ฟิล์มเป็นอะไร พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ย พี่ฟิล์มเป็นอะไร เอ้ยพี่ฟิล์มเจ็บเจ็บเหลือเกิน ดึงพี่ฟิล์มขึ้นว่ะ พี่ฟิล์มเป็นอะไรคะ พี่ฟิล์มเป็นอะไรสุพรรษา เออ ช่วยเร็วช่วยพี่ฟิล์มเร็ว ช่วยช่วยช่วย ช่วยดึงขึ้นเออดึงขึ้นโอ้ช่วยขึ้นช่วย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 โอ้ พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหครับ ดูความรักที่สุพรรษามอบให้ พี่ฟิล์มสิครับผม ฟิล์มก็หอมน้องหน่อยวะลูก เออหอมน้องหน่อย พี่ฟิล์มของหนูเป็นอะไร มอมแมมกันแต่เช้าเลยนะครับ พี่ฟิล์ม หนูรักพี่ฟิล์มนะ หนูรักพี่ฟิล์ม ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับรักกันทุกทุกวันนะครับผม พี่ฟิล์มจ๋า เป็นห่วงพี่ฟิล์มน่ะ พอแล้วน้องฟิล์มไป กลับบ้านเรา แดดออกแล้วไปสุพรรษาไปหา พี่ๆน้องๆกัน เล่นกัน ไป คนเก่ง ไปแล้วครับ พี่กับน้องก็ หลังจากที่เล่นกันก็ กลับบ้านกันแล้ว เออไปแล้ว วิ่งไปแล้วพี่ฟิล์มวิ่งไปแล้ว กลับบ้านนะฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ เออทำอะไรนั่น เล่นโคลน วิ่งสิวิ่งตามพี่ฟิล์มสิ พี่ฟิล์มไปแล้วนั่นน่ะ ครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ น่ารักมากนะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ